สลากแบบใหม่ใบละ ยี่สิบ บาทเตรียมเปิดขาย สิบเจ็ด ตุลาคมนี้เป็นแบบเลขสามหลักนะครับ ก็คือซื้อได้ตั้งแต่เลข ศูนย์ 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 ถึง เก้า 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 ไม่มีเลขอั้น ซื้อหนึ่งเลขมีลุ้นสี่รางวัล คือรางวัลสามตัวตรง สามตัวสลับหลัก สองตัวตรง และรางวัลพิเศษ เริ่มจำหน่าย สิบเจ็ด ตุลาคมนี้โดยสามารถซื้อได้กับร้านค้าที่ร่วมโครงการสลาก แปดสิบ บาท ซึ่งมีอยู่กว่า สี่ร้อย ร้านค้าทั่วประเทศ ท่านลองเซิร์ชดูในแอปเป๋าตังได้ว่ามีร้านค้าขายที่ไหนบ้างนะครับ และท่านก็ไปซื้อ จะซื้อกี่เลขกี่ใบก็แล้วแต่ เงินรางวัลก็จะผันแปรไปตามจำนวนการซื้อและจำนวนผู้ถูกรางวัลในแต่ละงวดนะครับเริ่มขาย สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ออกรางวัลงวด หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะครับ โดยอ้างอิงรางวัลจากเลขท้าย สาม ตัวของรางวัลที่หนึ่ง และรางวัล สอง ตัวนะครับ เป็นรางวัลออกสลากแบบใหม่ใบละ ยี่สิบ บาท หรือว่าแบบ เอ็น สาม เริ่มขาย สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ครับ